ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ ตื่นมาฟ้าสว่างบรรยากาศดีบ้านของคุณยายฝนตกนะคะ เมื่อคืนฝนตกและตื่นเช้ามาอากาศหนาวเย็นค่ะอากาศเปลี่ยนแปลงค่ะ ค่ะสุขภาพเปลี่ยนแปลงก็รักษาสุขภาพให้ดีทุกคนนะคะเพราะว่า หมายถึงเรื่องโควิดก็พอโควิดแล้วก็ฝนก็ตกตกไม่ถูกต้องตามฤดู ฝนตกและมีอากาศหนาวเย็นค่ะ รักษาสุขภาพให้ดีทุกท่านนะคะค่ะเดี๋ยวคุณยายมีของสวยงามวันนี้เป็นผ้าไหมมือสองนะคะ ค่ะได้ผ้าไหมมือสองมาเมื่อวานนี้ค่ะมาซักรีดเรียบร้อยค่ะคุณยายจะหยิบยกของสวยงามให้พี่น้องชาวไทยได้ดูนะคะเป็นวันนี้เป็นผ้าไหมมือสองค่ะเดี๋ยวคุณยายหยิบยกยกขึ้นเลยเนาะ ค่ะราคาผืนนี้อยู่ที่แปดร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่ะแปดร้อยห้าสิบบาทค่ะผืนนี้นะคะหมายเลขสิบสองค่ะ เป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะ ส่วนมากผ้าไหมมือสองนี่จะเป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะเพราะว่า เป็น เป็นไหม คนเฒ่าคนโบราณท่านทำไว้นะคะคนแก่คนโบราณค่ะ ทำไว้ให้ลูกให้หลานพาลูกพาหลานเลี้ยงหม่อนเลี้ยงไหมนะคะ ตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายของเรานะคะเลี้ยงหม่อนเลี้ยงไหมสาวมือเองนะคะ ค่ะเป็นงานของผู้เฒ่าผู้แก่สมัยแต่ก่อนค่ะ ราคาหนึ่ง คุณยายขออภัยค่ะ ราคาแปดร้อยห้าสิบบาทค่ะแปดร้อยห้าสิบบาทนะคะคลิปนี้นะคะ ค่ะไหมบ้านทางพุ่งทางยืนทอแบบโบราณค่ะ ไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะสวยมากนะคะ ทอแบบโบราณค่ะ ค่ะแม่บวรลักษณ์ ผ้าไหมมือสองต้นตำรับผ้าไหมมือสองแก้วเก่านะคะ ผืนนี้ผ่านนะคะ ค่ะแปดร้อยห้าสิบบาทค่ะ ค่ะผ้าไหมมือสองนี้บาง สอบถามคุณยายรายละเอียดนะคะ ค่ะหมายเลขเจ็ดค่ะเป็นสีเขียวไพรนะคะ ค่ะแปดร้อยห้าสิบบาทค่ะผืนนี้นะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะเป็นผ้าไหมมือสองแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองต้นตำรับไหมมือสองเจ้าเก่าค่ะ วันนี้มีของสวยงามฝากพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ ค่ะเป็นผ้าไหมมือสองหมายเลขสิบเจ็ดค่ะ ค่ะทักคุณยายได้นะคะสวยผืนไหนงามในตาของท่านผืนไหนทักคุณยายได้ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหม มือสองนะคะวันนี้นะคะขึ้นผ้าไหมมือสองค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะแปดร้อยห้าสิบบาทค่ะผืนนี้นะคะ ค่ะสีเหลืองไซส์ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะเม็ดแปดสิบค่ะ ค่ะ นี่ก็สวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะเป็นไหมบ้านแบบโบราณนะคะ ค่ะของคนเฒ่าคนแก่แบบโบราณค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ คุณยายขออภัยด้วยค่ะคุณยายเปิดไฟไม่ ทุกดวงค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนะคะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองต้นตำรับไหมมือสองเจ้าเก่าค่ะ ค่ะวันนี้ได้ แค่คลิปออกไปอีกนะคะ เป็นไหมมือสองนะคะ ค่ะแปดร้อยห้าสิบค่ะแบบโบราณนะคะทอแบบโบราณค่ะ ค่ะไหมเก่าไหมมือสองนะคะ ไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ ค่ะท่านจะทอแบบโบราณหน่อยนะคะ ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองต้นตำรับไหมมือสองแก้วเก่าค่ะ นะคะนี่ค่ะ สีไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่นะคะคุณยายเรื่องสีนี้คุณยายขอ ค่ะแบบว่า ค่ะคุณยายยอมรับทำไม่เป็นนะคะสีค่ะตามให้ดูให้ ค่ะแปดร้อยห้าสิบบาทค่ะ ผืนนี้เป็นลายโฮนค่ะ ค่ะผืนนี้เป็นลายโฮนเบอร์สิบเอ็ดนะคะแปดร้อยห้าสิบบาทค่ะนิ่มพลิ้วสลวยนะคะ ผ้าไหมมือสองนี่จะพลิ้วมากค่ะ ค่ะผืนนี้ลายโฮนนะคะ แปดร้อยห้าสิบบาทค่ะเป็นไหมมือสองต้นตำรับไหมมือสองแม่บวรลักษณ์นะคะ แก้วเก่าค่ะ คุณยายเป็นต้นตำรับผ้าไหมมือสองนะคะไม่ได้ไปผ่านมือที่หนึ่งมาจากใครนะคะ คุณยายเดินซื้อตามหมู่บ้านแล้วก็ มาทำการซักรีดผ่านการทำความสะอาดเรียบร้อยค่ะ เป็นลายโฮนนะคะ แปดร้อยห้าสิบบาทค่ะ กดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจให้คุณยายด้วยนะคะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับนะคะ ค่ะ ทักคุณยายมาได้นะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ ผ้าไหมมือสองนี่จะนิ่มนะคะ เป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนด้วยค่ะทอแบบโบราณนะคะแปดร้อยห้าสิบบาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนบอกคุณยายนะคะเวลาคุณยายหยิบยกขึ้นมานะคะ ค่ะ add ไลน์ก็หาคุณยายค่ะคุณยายน้อมรับตอบทำไลน์ทุกท่านนะคะ ค่ะเพราะว่า add ไลน์เข้าหานี่คือว่าภาพ ภาพไม่ชัดเจนเวลาคุณยายถ่ายคลิปนี้ คุณยายขอส่งภาพตรงให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะถ่ายภาพตรงให้ดูนะคะ ค่ะ ค่ะคุณยายก็ปรับแสงสีไม่ค่อยเป็นนะคะเพราะว่าคุณยายก็จบปริญญาป สี่ ค่ะ แสงสีนี่ไม่เป็นเลยค่ะแต่ ฝ่ายประชาสัมพันธ์คุณยายก็พอพูดได้ค่ะ อธิบายเรื่องการไอ้ผ้าไหมให้ลูกค้าดูคุณยายก็พอคุยได้ค่ะ แต่แสงสีเสียงนี่คุณยายแสงสีนี่คุณยายปรับไม่เป็นนะคะ ค่ะ ราคาแปดร้อยห้าสิบบาทค่ะ คลิปนี้ช็อตนี้เป็นแปดร้อยห้าสิบบาทนะคะคุณยายมีอยู่ มีอยู่หลายช็อตอยู่นะคะค่ะขึ้นช็อตนี้แปดร้อยห้าสิบบาทค่ะ งามทุกผืนสวยทุกผืนนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนบอกคุณยายนะคะเวลาคุณยายหยิบยกขึ้นมานะคะ ค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองต้นตำรับไหมมือสองเจ้าเก่านะคะ ทักคุณยายได้ค่ะ ค่ะคุณยายกลับมาจากวัดแล้วก็มาทำค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะ ไหมมือสองต้นตำรับไหมมือสองนะคะแม่บวรลักษณ์ค่ะ คุณยายบวรลักษณ์ค่ะผืนนี้ตีนแดงค่ะ แปดร้อยห้าสิบบาทไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะ ค่ะไหมพวกนี้จะมีน้ำหนักนะคะ ค่ะแปดร้อยห้าสิบบาทค่ะ ทอแบบโบราณทำแบบโบราณอยู่ค่ะแต่เป็นตีนแดงแปดร้อยห้าสิบบาทค่ะ ทักคุณยายได้นะคะเวลาคุณยายหยิบยกขึ้นนะคะ ค่ะผืนไหนชอบสวยในตาของท่านผืนไหนหมายเลขห้าค่ะ ค่ะคุณยายน้อมรับตอบทำลายนะคะแอดไลน์เข้าหาคุณยายค่ะ ค่ะเพราะว่าคนแก่บางท่านก็ยังไม่เข้าใจการไอ ทักมาของคุณยายอยู่นะคะเพราะว่าเบอร์โทรนี้ก็จริงอยู่ค่ะคุณยายฝากไว้ใต้คลิปทุกคลิปจริงค่ะ ในช่องทางน้ำไหลค่ะตีนแดงนะคะ ไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ คุณยายบางท่านก็ทักกับคุณยายมาก็ว่าแต่อยากได้ผ้าไหม แต่ท่านก็เป็นโทรแต่หมายเลขนะคะเป็นแต่ใช้เบอร์โทรอย่างเดียวอยากได้ผ้าไหมกับคุณยาย แต่ไม่สามารถซื้อได้ค่ะเพราะว่า ทำทำลายไม่เป็นค่ะ คุณยายก็ขออภัยด้วยนะคะที่คุณยายสื่อสารแบบ ค่ะบางท่านก็ว่าให้คุณยายทำให้แต่คุณยายก็ทำไม่เป็นเหมือนกันนะคะ ให้ลูกให้หลานอีกต่อหนึ่งค่ะ วันลูกวันหลานทำให้นะคะถ้าอยากได้ผ้าไหมสวยแบบราคาถูกกับคุณยายนะคะแปดร้อยห้าสิบค่ะผืนนี้นะคะ ผ้าไหมมือสองแม่บวรลักษณ์ไหมมือสองนะคะเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองค่ะ ค่ะสวยในตาของท่านผืนไหนงามในตาของท่านผืนไหนทักคุณยายได้นะคะ ค่ะ หมายเลขเจ็ดนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนิ่มสลวยสวยทุกผืนนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนบอกคุณยายมาได้นะคะ ค่ะผืนนี้สีม่วงนะคะม่วงชมพูค่ะสวยค่ะม่วงชมพูนะคะโดดเด่นค่ะ นิ่มสลวยสวยทุกผืนเป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ ค่ะสวยงามมากนะคะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองทักมาได้นะคะ แล้วก็ add ไลน์เข้าหาคุณยายค่ะ ค่ะหมายเลขเจ็ดนะคะผืนนี้นะคะ ค่ะมือสองนะคะ สียังสดสวยใหม่อยู่นะคะคุณยายขายแค่แปดร้อยห้าสิบบาทค่ะ ทักคุณยายมาเลยนะคะ add ไลน์แล้วก็ทักคุณยายค่ะโทรส่วนมากโทรทำไลน์นะคะโทรหาคุณยายนะคะ เพราะว่าคุณยายจะได้ดูตามไทม์ไลน์ค่ะ หมายเลขเก้านะคะสวยค่ะม่วง ออกโทนสี เขาจะเขาจะทอตัดกันเวลาทอนะคะเป็นสีแดงแล้วก็ เขียวตัดค่ะมันก็ออก ออกสองไอ้สามมิติค่ะออกสวยค่ะ มันจะเงาค่ะถ้าบ้าน ถ้าบ้านนอกเฮามันจะเอิ่นว่ามันเหลี่ยมเลยค่ะผ้าไหมเหลี่ยมงามงามมาสิ ค่ะมันขึ้นเงาค่ะคุณยายก็ พูดผิดพูดถูกเหมือนกันแหละค่ะคุณยายก็จบปริญญาป สี่ เรื่องภาษาไทยคุณยายก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะคะ ค่ะพูดผิดพูดถูกอยู่เหมือนกันค่ะ ค่ะแปดร้อยห้าสิบบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนิ่มสลวยสวยทุกผืนนะคะ ค่ะแปดร้อยห้าสิบบาทไม่มีตำหนินะคะ ค่ะผืนนี้ก็สวยค่ะ เป็นผ้านิ่มมาแล้วค่ะค่ะคุณยายได้มาก็ซักรีดเรียบร้อยค่ะเป็นผ่านการซักรีดค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองนะคะเจ้าเก่าไหมมือสองนะคะวันนี้ค่ะขึ้นคลิปผ้าไหมมือสองนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะนิ่มมากค่ะเป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะ ค่ะทักคุณยายได้ค่ะ add ไลน์เข้าหาคุณยายเลยนะคะ ถ้าพวกนี้ไปตัดเป็นกระโปรงหรือไปเป็นผ้านุ่งได้เลยนะคะตัดเป็นกระโปรงตัดเป็นกางเกงหรือเป็นเสร็จยาวชุดยาวก็สวยค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะ แปดร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่ะหมายเลขหมายเลขสิบเก้าค่ะ ค่ะสวยค่ะมักงามทุกผืนนะคะ แปดร้อยห้าสิบบาทค่ะ แม่บวรลักษณ์ต้นตำรับผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าค่ะเบอร์แปดนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ ค่ะคุณยายทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมใส่ได้เลยนะคะ เพราะว่าเชื้อโรคทุกวันนี้เชื้อโรคเยอะค่ะคุณยายต้องมาทำความสะอาดก่อนค่ะ ซักรีดค่ะผ่านการซักรีดเรียบร้อยนะคะถึงได้มาหยิบยกให้พี่น้องดูนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ ค่ะนิ่มสลวยมากนะคะไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองต้นตำรับไหมมือสองเจ้าเก่าค่ะ ทักคุณยายมาเลยค่ะวันนี้ขึ้นคลิปผ้าไหมมือสองนะคะ ค่ะสวยงามมากค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนิ่มสลวยสวยทุกผืนนะคะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณยายมาเลยค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมหลุดจำนำเจ้าเก่านะคะ ขออภัยนะคะ คุณยายขออภัยพูดผิดมากค่ะ ไม่ใช่หลุดจำนำนะคะมาว่าคุณยายทำคู่กันไปกันมาก็เลยติดปากค่ะ มือสองค่ะมือสองนะคะขออภัยมากค่ะ เป็นผ้าไหมมือสองหมายเลขสิบเอ็ดนะคะสวยงามมากค่ะเป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะ ค่ะแปดร้อยห้าสิบบาทราคาแปดร้อยห้าสิบบาทนะคะคลิปนี้นะคะ ค่ะสวยค่ะ ค่ะไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ แปดร้อยห้าสิบบาทนิ่มมากค่ะ เอาไปใส่ได้เลยนะคะพร้อมใส่ได้เลยค่ะ ค่ะสวยค่ะ สวยงามมากนะคะ แปดร้อยห้าสิบบาทไหมบ้านทางพุ่งทางยืนแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองค่ะ ค่ะยังทอแบบโบราณอยู่ค่ะเพราะว่าม้วนริมค่ะพันริมหมายเลขสิบแปดนะคะผืนนี้นะคะ ออกโทนสี ออกโทนสีม่วงๆอมชมพูค่ะ นิ่มสลวยสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะแปดร้อยห้าสิบบาทผ้าไหมมือสองแม่บวรลักษณ์ค่ะ เจ้าเก่าต้นตำรับผ้าไหมมือสองค่ะ ทักคุณยายมาได้นะคะ อย่าเพิ่งห่างคุณยายนะคะอยู่ใกล้ๆคุณยายนะคะ ค่ะเพราะว่าคุณยายมีของสวยงามมาฝากพี่น้องชาวไทยอยู่ประจำนะคะ ค่ะ ถ้าทักมาว่าจะไม่ได้ผ้านะคะถ้าอยู่ห่างคุณยายจะไม่ได้ผ้าสวยนะคะ ต้องอยู่ใกล้ๆคุณยายค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนบอกคุณยายนะคะเวลาคุณยายหยิบยกขึ้นมาก็ ทักเอาเลยนะคะ ค่ะคุณยายน้อมรับตอบทำลายทุกท่านนะคะ ค่ะสวยงามมากค่ะ เป็นผ้าไหมมือสองนะคะเกรดดีนะคะ ผ้าไหมมือสองเกรดดีมากค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนะคะ ค่ะสวยงามมากค่ะ เป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะใส่ออกงานก็ได้นะคะ ค่ะเอาไปตัดเป็นชุดค่ะแล้วแต่เหมาะสมความเหมาะสมของท่านนะคะ ผ้าไหมมือสองเนี่ยมันจะนิ่มค่ะ นิ่มสลวยพลิ้วค่ะ ใส่สบายนะคะเวลาไปใส่ใส่สบายมากค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณยายมาได้ค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับผ้าไหมมือสองค่ะ ค่ะวันนี้ขึ้นคลิปผ้าไหมมือสองนะคะ ค่ะสวยงามมากค่ะแปดร้อยห้าสิบบาทนะคะคลิปนี้นะคะแปดร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่ะ ค่ะแปดร้อยห้าสิบบาทค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยทุกท่านที่ให้กำลังใจนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องพี่น้องชาวไทยทุกท่านค่ะมีแต่ความสุขทุกท่านนะคะ